รีวิวกล้อง 360 องศานะครับ ติดตั้งเพื่อ ลดจุดอับสายตานะครับ เห็นไหมครับ นี่มีเด็กๆเล่น น้ำอยู่ด้านข้างครับ รถที่ไม่มีกล้องขับได้นะครับ แต่รถที่ติดตั้งกล้อง 360 องศาขับง่ายและปลอดภัยกว่านะครับ นั่งมองขับอยู่ตรงนี้ครับ ไม่เห็นสระเลยนะครับ นี่ครับ กดดูภาพแบบ 3 มิติได้นะครับ หรือจะดูแบบ 2 มิติก็ทำได้นะครับ อันนี้กล้องหลังนะครับ กล้องซ้ายนะครับ กล้องขวา กล้องหน้า กล้องหลัง ดูแบบ 3 มิติ นี่สองแสบ นี่สาดน้ำผมละ